ตอนเช้ากันด้วยนะทุกคนเป็นไงกันบ้าง สบายดีกันไหมยามเช้าวันนี้ลงคลิปเลยแล้วกัน อยากให้เล่นบล็อกโพสุดหล่อก็ดีนะ หายใจก่อนก็ได้ใช่1 บวก 1เท่ากับ2ถ้าจะแบบเนี้ยน่าต้องเป็น EP 11โอเคให้โปรโมทช่องก็ได้ ชาล้างบาป เหมือนทีฟอร์เทสที่ก็ไม่รู้ดิ IP ไปติดตามคนนี้ด้วยนะ <laughs> Holy Chan <laughs> ดีนะที่ไม่ใช่ Holy นะ โอเคไปดู EP 9หน่อยว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวนะฉันจำได้ว่ามันอยู่คลิปไหนวะ จำได้ว่ามันมีตัวร้ายตัวหนึ่งกลับมาดีแล้วอ่ะ จำได้เลย มันอยู่คลิปไหนวะ คลิปโดนลิขสิทธิ์ เดี๋ยวนะมันอยู่ไหนวะ ไม่ใช่ คลิปที่โดนลิขสิทธิ์หรือเปล่า หรือว่าต้องไปดูตรงนี้วะ ขอบคุณครับอ้าวพี่แมงงอด เป็นไงบ้าง พี่ครอสสปีด ทำคลิปดีนะพี่ครอสสปีดผมชอบผมขอเรียกว่าพี่ครอสสปีดแล้วกัน เฮ้จำได้ว่ามันอยู่ไหนวะ ไอ้คนนั้นคือใคร ใช่แล้ววันนี้ก็จะเป็นการเปิดรายการว่า อ๋ออยู่นี่โอเค นี่ไงแป้มนั่นเองนะผมแป้มบอกว่าโปรโมทหน่อยได้เพราะว่า <laughs> คือตอนนี้แป้มเป็นคนดีแล้วนะทุกคน ก็คือแป้มดีแล้ว นี่ไงอ๋อเกมทูน I real is the real breakdown player veteran ภาคโดยK William เนาะ K William Scott Gentleman กับตันสโตเนอร์ Gentleman นี่ก็ไลอันกับตันไลอันสโตเนอร์ก็ไลอันเหมือนกัน Among Us สีเขียวที่มันมีใบข้างบนอ่ะไม่รู้มันคือใบอะไรนะ เห็นหน้าแกมันชอบฟินอ่ะ <laughs> หน้าแกฟินมากตอนแรกคิดว่าแบบมันเป็นหนุ่มกัญชาหรือเปล่าความจริงนี่น่าจะกินใบกระท่อมมาเยอะเลยนะ น่าฟิน Blue Monster ภาคก็ไลอันเหมือนกัน Mr. Shear Orange ก็ Corey Mr. X ก็ Brosan Angel แล้วก็แม่กับนูบเหรอ Abigail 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 B-Day ก็โจนะผม แปลกเนาะ เป็นคนดีได้ไง เออ หล่อสวยๆ ใช่ หล่อจังพี่โคลี่แต่รอยสักเยอะไปหน่อย ก็สักเพื่อความเท่ไง โคลี่เขาต้องสักเขาสักความเท่ไงฝรั่งอยากสักเท่ ทีมงานก็ต้องสักเท่แล้วแหละ หนวดเยอะเกิน เควิลเลียม เออ แต่เขาก็พากตัวพระเอกนะ เจ๋ง เควิลเลียมนะ บรอสัน หน้าตาก็ดีนะ อีธาน เคตตี้ แล้วก็แม็กซ์ ดีดี อันนี้ก็โจนะ โจพากย์เสียงบีเดย์ ไรอัน เออ โห โอ้โหโลทองอีกโลทองโลเงินอย่างเยอะ เฮ้ย ประสบความสำเร็จมาก ทั้งที่มาในปี 2020อะเนี่ย ช่องเนี้ย ช่องนี้เกิดขึ้นในปี 2020 นะ คือเจ๋งอะเฮ้ย เป็นไปได้วะ ยูสแคปเนี่ย โห นับถือให้เลย ช่อง นับถือให้เลย นับถือให้ ช่องเกมทูนเลย เจ๋งเจ๋งเจ๋ง นี่ไง เอามาจาก IG อ๋อโอเค วันนี้ก็ เป็นการ โปรโมทตามสัญญาแล้วก็ เป็น EP ใหม่นะ จากตัวร้ายสู่คนดี เออ โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละมั้ง ผมจำได้ว่า ซีล่าแคทใช่ไหม A I R วะ ซีล่าพิมพ์ยังไงวะ C R ซีล่าซีล่าเหมือนจะพิมพ์ไม่ได้ R A ซีล่าแล้วก็แคทนี่ใช่ไหมเออซีล่าแคท อ้าวอยู่ไหนวะมันคนละเรื่องแล้วอีกบ้าเอ้ย หรือว่าซีล่าแคทเปลี่ยนชื่อวะน่าจะใช่มั้ง ซีล่าแคทแต่ก่อนก็เป็นคนที่ไม่ค่อยดีนะ ก็เริ่มดีไง แป้มตอนนี้แป้มก็เป็นคนดีแล้ว เออ รักเกมทูนมากไอ้คลิปนี้นี่ผมชอบแล้วแหละ เพราะว่า คือโคลี่เขาสักเพราะว่าก็ความเท่อะเนาะ โอเคไปละบ๊ายบาย ก็ ยามเช้าสดใสนะครับ เย่ฮู้